สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ หลังจากห่างหายไปนานครับ <laughs> พอดีผมทำงานด้วยครับเลยไม่ค่อยว่างลงคลิปครับ นี่โปรโมชั่นครับ พระบ้านบ้านพระเดิมๆเลยครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับ มาพวกองค์แรกเลยครับ เป็นช้างหล่อโบราณนะครับ แป๊บนะครับ องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อพรหม ชุบนิกเกิลครับไม่รู้รุ่นไหนนะครับ แต่ดูง่ายนะผมว่า นะครับ พี่ดูนะครับอาจจะมืดๆหน่อยนะครับ มืดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นพระลีลาเนื้อสีดำครับ พี่ดูเนื้อดูร่องครับ ดูความเก่าครับ นั่นไงมีแมลงตัวกินพระด้วยครับ ต้องเก่าแน่นอนครับถึงมีแมลงอย่างนี้ครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นพระท่ามาปรางครับ เป็นพระเนื้อดินครับ พี่ดูเนื้อดินแห้งเนื้อดินเก่าครับ ดูตามซอกครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นพระปิดตาเนื้อทองผสมเก่าครับ พี่ดูเนื้อ ดูตามร่องทำอะไรครับ ดูด้านก้นครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณไม่ทราบที่ครับ แต่พี่ดูเนื้อดูความเก่าครับ พระเก่าคือดูง่ายนะครับผมว่า ดูตามซอกดูหน้าดูตา ไม่รู้ที่นะครับแต่ว่า อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ แต่ดูง่ายนะครับผมว่า องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทบหน้าฝรั่งอยู่ในกรอบวินเทจครับ ดูเนื้อด้านในนะครับ ดูเห็นไหมกรอบจะมองๆหน่อยนะครับ ดูด้านหลังดีกว่า ดูเนื้อ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นพระ วัดท้ายตลาดครับ แป๊บนะครับ พี่ดูเนื้อหาดูไข่ขึ้นครับ พระเก่าดูไม่ยากครับ นั่นมีแมลงด้วยครับ เก่าแน่นอนครับ องค์นี้ขอ800ครับ ปลาเลี่ยมแขวนคอสบายเลยนะครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดินของหลวงพ่อโบ้ยขี่ วัวว่าขี่ควายไม่รู้ครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ เป็นพระเนื้อดินที่เก่านะครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นลิงของหลวงพ่อดิ่งครับ ดูง่ายนะครับผมว่า องค์นี้ขอ500ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อทาวัดปะเนียงแตก พระโดนล้างมานะครับ เป็นเนื้อทองผสมครับ ดูง่ายนะครับผมว่า องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณ ไม่รู้ที่ว่าที่ไหนนะครับ และก็ไม่รู้หลวงพ่อเลยครับ องค์นี้ขอ400ก็แล้วกันครับ ไม่ทราบที่ครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดินพระลีลาครับ เป็นเนื้อดินที่เก่านะครับผมว่า ดูตามซอกครับดูความแห้งครับ ด้านหลังครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นพระหล่อโบราณหลวงพ่อโตบ้านกล้วยครับ พี่ดูเนื้อหาดูตามซอกครับ ดูความเก่าครับ คือผมนำเสนอยังไงคือตรงปกแน่นอนครับ ส่งให้อย่างนั้นเลยครับ รอยตะไบเก่าๆเลยครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อว่าน เป็นรูปหล่อลอยองค์ครับแต่เป็นเนื้อว่านนะครับ ไม่ทราบที่ครับ แต่พี่ดูเนื้อว่านดูความแห้งครับ องค์นี้ขอ600ครับ ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับ ต่อไปครับ เป็นพระรอดหนองมนครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่าครับ องค์นี้ขอ1,200ครับ ต่อไปครับ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ติมหลวงปู่ทิมครับ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบครับ แต่พี่ดู กรอบครับดูความเก่าครับ กรอบอย่างนี้เก่าแน่นอนครับรอยแฝนใช้มาครับ องค์นี้ขอ900ครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อแก้วครับ แต่พี่ดูความเก่าครับ ดูตามซอกครับดูความแห้งของเนื้อดินครับ อาจจะไม่สวยหน่อยครับองค์นี้ขอ700ครับ แล้วก็ ต่อไปครับ เป็นพระถ้ำเสือครับ เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะครับ แต่เป็นเนื้อเก่ามากเลยนะครับ พี่ดูเนื้อครับ องค์นี้ขอ600ครับ ต่อไปครับ เป็นพระรอดครับ พี่ดูเนื้อดินที่ความเก่าครับ องค์นี้ขอ 1,200ครับ ต่อไปครับ เป็นพระเนื้อดินเป็นพระเลี่ยงลำพูนนะครับ ผมไปหาที่มาแล้วครับ เป็นพระเนื้อดินที่เก่านะครับ องค์นี้ขอ700ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงพ่อเงินเนื้อทองเหลืองครับ รอยแขวนใช้มานะครับ รอยรัดลวดยังมีเลยนะครับ พี่ดู องค์นี้ขอ800ครับ ต่อไปครับ เป็นพระลีลาของหลวงพ่อโบ้ยครับ พี่ดูกรอบดูความเก่าก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเก่าไม่เก่าครับ กรอบอย่างนี้คือเลี่ยมวินเทจแน่นอนครับ องค์นี้ขอ800ครับ แล้วพบกับองค์สุดท้ายครับ เป็นพระนางพญา เป็นกลุวังมัสสะครับ พี่ดูเนื้อดินความเก่าครับ พี่ไปหาข้อมูลก่อนได้เลยครับ เป็นกุวังมัสสะใช่ครับ องค์นี้ขอ1,500ครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าพวกพี่ๆสนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ครับ ถ้าผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ